โตโยต้าช้าไปไหมที่เพิ่งเปิดตัวรถ EV แต่อยากแอบบอกเขาแอบซุ่มพัฒนารถไร้คนขับอยู่นะ เรื่องราวจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง โย่สวัสดีครับพบกับผมเวลที่ช่องเวดันการันตีแห่งนี้นะครับ ก่อนจะไปชมคลิปกันนะ อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่พลาดอัปเดตข่าวเกี่ยวกับรถยนต์ เทคโนโลยี และรถยนต์ไฟฟ้าจากคนวงใน เรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าตอนนี้ต้องบอกว่า โอ้โห หลายๆประเทศทั่วโลกเนี่ยตื่นตัวมากเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งอเมริกานะฮะประธานาธิบดีคนใหม่โจ ไบเดนทางฝั่งยุโรปที่ก็แบบเอ้ยมาพัฒนาลงทุนเรื่องของแบตเตอรี่นะครับอ่านโยบายที่เข้มข้นเรื่องของการปล่อยมลภาวะนะฮะทางฝั่งจีนเองก็ไม่แพ้กันโอ้ตอนนี้จีนก็เป็นประเทศที่ใช้รถยนต์ไฟฟ้าถือว่าอันดับต้นๆของโลกแล้วนะครับ แล้วก็มาทางฝั่งเอเชียนะครับค่ายรถยนต์ไฟฟ้ายักษ์ใหญ่มาลงทุนอินเดีย อินโดนีเซียนะครับ ก็ทำให้วันนี้โอ้โหกระแสรถยนต์ไฟฟ้านี่ก็ตื่นตัวมากนะครับ โดยเฉพาะทางฝั่งเอเชียเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยค่ายรถยนต์ที่มันมีบทบาทมาแต่อดีตนั่นก็คือค่ายรถญี่ปุ่นเนาะอย่างโตโยต้านะครับ ซึ่งโตโยต้าก็เป็นเบอร์หนึ่งนะที่อยู่มาอย่างยาวนานจนกระทั่งเทสลามาที่หลังนะฮะตอนนี้มูลค่าเทสลาแซงโตโยต้าไปเรียบร้อยแล้ว เนื่องจากว่าทำรถยนต์ไฟฟ้าออกมานะครับ แล้วก็โตโยต้าเองเนี่ยก็แบบว่าจะทำไม่ทำเอายังไงทุกคนก็บอกว่าถ้า you ไม่เปลี่ยนเนี่ยโอ้โหเหมือนโกดักแน่นอนนะ หลายๆคนก็เชียร์โตโยต้ารอให้โตโยต้ามาทำอยู่นะครับ เพราะโตโยต้าเองก็เป็นแบรนด์ที่เป็น mass production คือผลิตทีเยอะๆ ราคาสามารถเข้าถึงได้ ขึ้นชื่อเรื่องของมาตรฐานความทนทาน ฉะนั้นวันนี้หลายคนก็ใจจดใจจ่อรอดูโตโยต้าเช่นกันเนาะเพราะฝั่งประเทศบ้านเราเนี่ยพอเทสลาเข้ามาก็ค่อนข้างแพงเนาะฉะนั้นเขาก็เลยดูว่าค่ายญี่ปุ่นจะทำรถยนต์ไฟฟ้าไหม และในที่สุดนะเมื่อวันที่ สิบ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยทางโตโยต้านะครับมีภาพ teaser ออกมาว่าเดี๋ยวจะกำลังจะเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้ารู้ไหม ซึ่งเขาจะเปิดตัวในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมที่จะถึงนี้ ก่อนหน้านี้นะคนบอกว่าเฮ้ยโตโยต้าก็ทำรถยนต์ไฟฟ้าแล้วนี่ ซึ่งจริงๆตัวนั้นนะฮะอันนั้นคือทำในจีน เพราะว่าโตโยต้าเองก็ไปทำฐานการผลิตที่เมืองจีนด้วยเนาะเพราะว่าประเทศจีนเป็นประเทศที่ใหญ่ประชากรเขาเยอะเขาก็เลยว่าเฮ้ยอยากไปทำตลาดที่นั่นด้วย ซึ่งในเงื่อนไขหนึ่งนะในการที่ไปลงทุนในจีนนะครับถ้าเป็นบริษัทต่างชาติเนี่ยคือคุณต้องมีสัดส่วนส่วนหนึ่งที่ทำเป็นรถยนต์ไฟฟ้าออกมานะครับซึ่งนั่นก็คือ ซี เอช อาร์ EV นี่เองนะครับซึ่งเขาก็ co กับพวกผู้ผลิตแบตเตอรี่ทำตัวระบบไฟฟ้าออกมาโดยใช้ body หรือตัวแพลตฟอร์มของน้ำมันนะยังไม่ใช่เป็น อี ที เอ็น จี เอ หรือแพลตฟอร์มของ Toyota ที่จะรองรับรถยนต์ไฟฟ้าในอนาคต ครั้งนี้นะที่เปิดตัวตัวใหม่ต้องบอกว่าตัวนี้เป็นตัวที่ผลิตนอกประเทศจีนครั้งแรกสำหรับรถยนต์ไฟฟ้าของ Toyota ที่กำลังจะเปิดตัวอย่างเป็นทางการนะเขาใช้รหัสโมเดล Xprologue นี่เองนะครับ อารมณ์แบบ ดี เอ็กซ์ ไฟว์ เลยนะ อันนี้จะเปิดตัววันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะ เวลา สิบ โมงยุโรปนะครับ ผ่านเว็บไซต์ เอ็กซ์โพลูด ดอท คอม ความน่าสนใจก็คือว่าเขาทำสื่อโปรโมทในฝั่งยุโรปเป็นหลักเนาะต้องบอกว่าวันนี้นะครับสำหรับโตโยต้าเองเนี่ยหลายๆคนเขาก็ไม่ยังไม่มั่นใจในรถยนต์ไฟฟ้าของโตโยต้าสักเท่าไหร่ว่าเฮ้ยโตโยต้าจะเอาจริงแค่ไหนเนาะเพราะว่าเมื่อปีที่แล้วนะฮะโตโยต้าก็ได้ประกาศแผนว่าเดี๋ยวอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ยเขาจะทำรถยนต์ไฟฟ้าออกมา แต่สไตล์ของเขานะก็คือค่อยๆ phase ตัวออกมาจาก Hybrid Plug-in Hybrid แล้วก็สุดท้ายเป็นกลยุทธ์ เอฟ ซี อี วี นะครับก็คือ Fuel Cell นะก็คือใช้ไฮโดรเจนเติมออกมาแล้วก็แยกไฟฟ้านะครับอย่างเจ้าตัว Mirai Gen ทู เพิ่งออกตัวปลายปีที่แล้วนะครับวิ่งได้ระยะทางมากขึ้นกว่าเดิมก็คือ แปดร้อย กิโลเมตรนะครับ ซึ่งจริงๆนะถ้าใครเห็นก็โตโยต้าเป็นคนที่ทำไฮบริดออกมาก่อนเนาะโตโยต้ายังบอกว่าอยู่ๆเนี่ยจะมาเปลี่ยนเป็นรถยนต์ไฟฟ้าทันทีทันใดแบบเป็น บี อี วี ก็คือ Battery Electric Vehicle เนี่ยเหมือน Tesla เนี่ยมันจะทำให้โครงสร้างรถยนต์แบบดั้งเดิมพังคลืนลงมานะครับซึ่งคนที่กล่าวนะก็ไม่ใช่ใครนะก็คือประธานนายอากิโอะโตโยดะนะครับพูดแบบผงผางว่าเฮ้ยการเปลี่ยนรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยมันจะทำให้สร้างมลภาวะมากกว่ารถน้ำมันเสียอีกนะเอาไฮบริดดีกว่านะเขาก็เลยจะค่อนข้างไปโฟกัสเรื่องของรถไฮบริดซะส่วนใหญ่นะครับแต่ก็โดนดราม่านะว่าไม่เปลี่ยนสักทีนะจนสุดท้ายนะครับเขาก็ต้องเห็นว่าเฮ้ยวันนี้กระแสโลกเนี่ยทั่วโลกเขาก็มองว่าเอ้ยรถไฟฟ้ามันคือทางออกนะครับฉะนั้นโตโยต้าเขาก็ทนไม่ไหวนะก็เลยจะต้องเปิดตัวรถยนต์ไฟฟ้าออกมานะแต่ก็ทำแบบกึ่งกึ่งแหย่ขายังไม่ได้เอาจริงเอาจังเพราะเรื่องรายละเอียดเจ้าตัวรถยนต์ไฟฟ้าของ Xprologue เนี่ยยังไม่ได้ออกมานะฮะเจ้าตัวนี้นะครับเขาจะเน้นขายทางฝั่งยุโรปเป็นหลักเพราะว่าวันนี้ยุโรปเองเนี่ยก็เป็นโซนที่ถือว่าไม่เล็กและก็ไม่ใหญ่เกินไปนะครับแล้วก็เรื่องของข้อบังคับกฎหมายเนี่ยคือรถยนต์ที่จะผลิตออกมาจะต้องมีการบังคับการปล่อยมลภาวะนะถ้าคุณทำไม่ได้คุณจะโดนปรับฉะนั้นเพื่อให้ safe ที่สุดนะค่ายรถยนต์ส่วนใหญ่ก็เลยทำเป็นไฟฟ้าออกมาโตโยต้าก็เลยว่าเออได้ฤกษ์ที่จะทำเป็นไฟฟ้าสักทีลองแย่ตลาดดูแล้วกันแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่โตโยต้าเขาคิดว่าน่าจะขายนี้ก็คือทางฝั่งประเทศจีนที่อารมณ์เหมือนเป็นข้อกฎหมายบังคับเหมือนกันเนาะอันนี้โตโยต้าเองเขาก็จะลองแตก segment ในกลุ่มของรถยนต์ไฟฟ้าออกมาก็ได้ข่าวว่าเขาจะไป co กับ บี วาย ดี กับ แคท แอล เนี่ยทำรถที่เป็นขนาดเล็กเนาะเพราะว่าในฝั่งจีนเนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าที่ขายดีที่สุดเนี่ยไม่ใช่เทสลานะเป็นเจ้าตัววูหลิงนะครับก็คือเป็นรถยนต์ไฟฟ้าขนาดเล็กที่มีราคาถูกเป็นความร่วมมือของค่าย จี เอ็ม กับ แซก Motor นะทำออกมาอันนั้นขายดีเบอร์หนึ่งนะเบอร์สองเป็น Tesla Model สาม ฉะนั้นเขาเลยมองว่าเฮ้ยถ้าไหนๆจะจับกับ บี วาย ดี กับ แคท แอล แล้วนะครับก็น่าจะลองทำตลาดจีนด้วยนะอันนี้ก็เป็นอีกฝั่งหนึ่งที่ทาง Toyota จะทำนะครับอันนี้ก็ต้องมาดูว่า Toyota วางแผนการผลิตไว้ยังไงเพราะในการผลิต mass production จริงๆเนี่ยเรื่องของเทคโนโลยีแบตเตอรี่นี่ก็สำคัญนะเพราะว่าแบตเตอรี่ตอนนี้ส่วนใหญ่จะผูกขาดทางฝั่งจีนนะถ้าวันหนึ่งจีนเล่นแง่หรือผลิตไม่ทันเนี่ยโอ้โหทั้ง supply chain เนี่ยหรือระบบการ supply แบตเตอรี่เนี่ยมีปัญหานะครับก็จะเห็นว่าทางฝั่งอเมริกาก็เริ่มที่จะพึ่งตัวเองแล้วทางฝั่งยุโรปก็เริ่มมีจัดตั้งกองทุนสร้างนวัตกรรมแบตเตอรี่ของตัวเองเพื่อที่จะลดการพึ่งพานำเข้าแบตเตอรี่จากภายนอกเพราะอย่าลืมว่าเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยต้นทุนที่สำคัญก็คือแบตเตอรี่นะครับฉะนั้นใครๆก็พยายามคุมตรงนี้เอาไว้นะครับ ถ้าตอนนี้เราได้ยินเรื่องของแบตเตอรี่ solid state ของ Toyota ว่าจะทำออกมาที่ประกาศว่า เฮ้ย จะทำตลาดในฝั่งอเมริกาอีก สอง รุ่นเป็นแบต solid state ผมตอบเลยว่าไม่จริง น่าจะเกิดยาก เพราะว่าผมได้ยินเรื่องของแบตเตอรี่ solid state มาเป็น สิบ ปีแล้วนะครับ มันติดเรื่องของต้นทุนนะ และยิ่งสไตล์ Toyota ทำรถออกมาเป็น mass production ผลิตเยอะๆ ให้คนเข้าถึงได้ง่ายๆเนี่ยแบต solid state ผมคิดว่า Toyota น่าจะไม่น่าทำมันไม่คุ้มนะฮะราคามันยังแพงอยู่นะครับซึ่งจริงๆ Toyota เนี่ยก็ยัง anti แบตเตอรี่ลิเธียมด้วยนะเพราะถ้าเห็นรถไฮบริดเมื่อก่อนเนี่ยจะทำแค่นิกเกิลเมทัลไฮไดรด์เท่านั้น จะไม่ใช้ตระกูลลิเธียมเลยเพราะลิเธียมจริงๆมันติดไฟนะ แต่หลังๆมาเรื่องของแบตเตอรี่ลิเธียมเทคโนโลยีมันพัฒนาได้เร็วขึ้น แถมต้นทุนถูกลงในช่วง สิบ ปีนะครับ ก็เลยเห็นว่าแนวโน้มที่โตโยต้าจะกระโดดเข้ามาเล่นเนี่ยก็น่าจะเป็นไปได้ ซึ่งเขาก็คาดการณ์ไว้ว่าปี สองพันยี่สิบห้า นะจะเป็นปีที่ราคาแบตเตอรี่เนี่ยลงมาต้นทุนเท่ากับรถยนต์น้ำมันเลยทีเดียว นอกเหนือจากรถยนต์ไฟฟ้าแล้วทางโตโยต้าเขาไม่ได้คิดว่ารถแห่งอนาคตมันจะเป็นเรื่องของพลังงานไฟฟ้าอย่างเดียวขอเป็นพลังงานทางเลือกอะไรก็ได้ที่มันสะอาดไม่ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนาะแต่ยานยนต์แห่งอนาคตจริงๆที่ต้องการเนี่ยเขามองไปถึงรถยนต์ไร้คนขับเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งอันนี้โตโยต้าแอบมีการซุ่มไปลงทุนนะมีการก่อตั้งกองทุนชื่อ Toyota เอ ไอ Venture นี่เองนะครับซึ่งเป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะอันนี้เป็นความร่วมมือกับทางกลุ่ม Silicon Valley นะครับซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทในเครือของ Toyota Research Institute หรือ ที อาร์ ไอ นี่เองนะครับเน้นลงทุนในสตาร์ทอัพที่เป็นระยะแรกเนาะในพวกเทคโนโลยี เอ ไอ ระบบ Cloud Computing ข้อมูลแล้วก็หุ่นยนต์นะครับซึ่งไอสิ่งที่เขาไปลงทุนเนี่ยเพื่อที่จะมองหานวัตกรรมที่จะมาต่อยอดกับเรื่องของแบรนด์โตโยต้าในอนาคตข้างหน้านะครับใครจะรู้นะโตโยต้าวันนี้โอ้โหทำธุรกิจหลากหลายเรื่องของรถขนส่งเรื่องของระบบ warehouse อัจฉริยะอันนี้ผมได้ยินมานะแล้วก็เรื่องของ เอ ไอ ซึ่งโตโยต้ามองว่าโอ้โหอันนี้เป็น key สำคัญมากนะครับการที่จะทำให้รถโตไปในอนาคตข้างหน้าได้นะครับมันจะต้องมีเรื่องของเทคโนโลยีที่สำคัญโดยเฉพาะ เอ ไอ นะครับซึ่งอันเนี้ยถ้าใครมีเทคโนโลยีของตัวเองได้นะคนนั้นนะได้เปรียบนะครับ Toyota เอ ไอ Venture นะครับปัจจุบันกองทุนนี้มีมูลค่ารวมนะสองร้อยล้าน ยู เอส ดอลลาร์หรือตีประมาณ หกพัน ล้านบาทนี้เองซึ่งวันนี้นะครับเขาลงทุนในกลุ่มของซอฟต์แวร์ที่เป็นบริษัทสตาร์ทอัพเรียบร้อยแล้วนะครับที่เขาไปลงทุนเนี่ยผมมองเลยว่าเขาฟันธงแล้วว่าต้องมาในกลุ่มของรถไร้คนขับแน่นอนนะครับบริษัทแรกนะฮะชื่อบริษัท Nauto ก็คือเป็นบริษัทที่ทำซอฟต์แวร์ Full Self Driving นะครับที่ใช้ในการประมวลผลนะว่าเอ้ยรถต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาต้องเบรกออกตัวเมื่อไหร่ติดไฟแดงไฟเขียวนะครับซึ่งวันนี้ตัวโปรแกรม เอฟ เอส ดี แม้แต่ทางฝั่ง Tesla เนี่ยมันเพิ่งจะเริ่มต้นเองนะครับยังใช้ได้แค่เป็นเวอร์ชัน beta ให้ใช้แค่พันคนเท่านั้นนะเพราะว่าต้องใช้ฐานข้อมูลบวกกับการตัดสินใจความเรียนรู้ของ เอ ไอ อีกนะครับซึ่งวันนี้ต้องบอกว่ามันเพิ่งจะเริ่มต้นนะครับแต่ไม่อีกกี่ปีข้างหน้าผมเชื่อว่าน่าจะเกิดขึ้นจริงนะซึ่ง Toyota เขาก็มองไปถึงตรงนั้น บริษัทที่สองนะครับชื่อ Drishti นะครับเป็นบริษัทที่ทำการวิเคราะห์วิดีโอหรือ Video Analytics นะซึ่งตัวนี้นะครับเขาเอามาใช้ในการวิเคราะห์ลายการประกอบผลิตทั้งหลายนะครับโดยการดูว่าคือบางอันเนี่ยเวลาเราประกอบมันต้องใช้มือใช้คนอยู่เนาะเราไม่สามารถใช้ robot ได้นะไอ้ตัววิดีโอเนี่ยมันจะ analyze ว่าเอ้ยพฤติกรรมการประกอบเนี่ยมีประสิทธิภาพไหมมีการปรับปรุงได้ดีหรือเปล่านะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เขาเก็บข้อมูลการประกอบนะบอกว่าเก็บมาเกือบร้อยปี สมัยวิเคราะห์เริ่มการประกอบลายรถฟอร์ดคันแรกๆเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยเขาเก็บข้อมูลมาถึงขนาดนั้นเพื่อ improve ในเรื่องของลายการผลิตเนาะซึ่งอันนี้ก็น่าสนใจว่าเขาจะเอามาต่อยอดอะไรได้บ้างนะครับบริษัทที่สามนะก็คือบริษัท Joby Aviation นะก็คือเป็นบริการทางด้านอากาศยานเออในอนาคตนะเรื่องของโตโยต้าอาจจะเป็นเรื่องของไม่ได้มองแค่รถนะก็อาจจะเป็นเรื่องของการขนส่งผ่านอากาศผ่านโดรนหรือผ่านยานพาหนะที่บินได้ก็ได้ใครจะรู้นะครับและยังมีบริษัท วาย พี ซี เทคโนโลยีนะฮะที่เป็นบริษัทสตาร์ทอัพนะเป็นครัวที่ใช้หุ่นยนต์ในการปรุงอาหารนะครับซึ่งอันนี้มีจริงนะอยู่ที่เมืองมอนทรีออลประเทศแคนาดานะครับอันนี้ทาง Toyota เอ ไอ Venture เนี่ยเขาก็ลงไป หนึ่งจุดแปด ล้านเหรียญสหรัฐนะหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณเกือบเกือบห้าสิบล้านบาทนะครับ ทางโตโยต้าทำไมว่าเอ้ยต้องไปลงทุนนั่นลงทุนนี่เพื่ออะไรนะซึ่งวันนี้โตโยต้าเขามองว่าถ้าวันหนึ่งเกิดรถไร้คนขับขึ้นมาเนี่ยตัวรถเองมันจะต้องสื่อสารกับตัวเมืองกับร้านอาหารกับนั่นนี่ได้เป็น ecosystem เนาะมันจะดีไหมนะครับถ้าเรานั่งรถไร้คนขับแล้วนะเราสั่งอาหารไปแล้วไอ้เจ้าตัวหุ่นยนต์เนี่ยมันก็ปรุงอาหารนะไปถึงปุ๊บเราได้กินพอดีเนี่ยมันก็คือคุณภาพชีวิตที่ดีใช่ไหมไม่ต้องรออันนี้มันก็จะเกิดขึ้นได้ในอนาคตข้างหน้านะครับก็สรุปนะฮะสำหรับวันนี้นะถ้าถามว่าวันนี้โตโยต้ามาเปิดตัวเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าในช่วงเวลาแบบนี้ช้าไปไหมถ้ามองด้วยเกมสั้นๆ ห้าถึงหก ปีนี้นะผมมองว่าอาจจะช้าไปด้วยซ้ำเพราะว่าเรื่องการหาซัพพลายเออร์ที่ผลิตแบตเตอรี่การเรื่องของเทคโนโลยีที่เทสลาก็มีเทคโนโลยีแบตเตอรี่ของตัวเองเนาะและเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าระบบ control อะไรพวกนี้ถ้าโตโยต้าต้องมาทำใช้เวลาค่อนข้างเยอะนะครับฉะนั้นวันนี้ผมคิดว่าเขายังเป็นรองอยู่ยังถือว่าช้าอยู่นะครับแต่ถ้ามองไปในอนาคตข้างหน้าเนี่ยเรื่องของรถไร้คนขับเนี่ยก็ไม่แน่เพราะว่าในอีกประมาณ สองพันยี่สิบห้า เนี่ยหลายๆกองทุนหลายๆ research เขาก็ชี้ว่ารถไฟฟ้าเนี่ยต้นทุนของแบตเตอรี่จะลดลงมานะครับตอนนี้สิบปีที่ผ่านมามันลดปีละ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะมันจะลดลงมาเท่ากับรถน้ำมันในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งอันนี้แหละถ้าเท่ากับรถน้ำมันเมื่อไหร่ต้นทุนถูกเมื่อไหร่นะพวกค่ายรถพวกนี้น่าจะกระโดดเข้ามาเต็มตัวและจะไม่ได้กระโดดเข้ามาเฉยๆนะครับเขามีระบบซอฟต์แวร์พวกโปรกงโปรแกรมพวกอะไรที่เขาทำเบื้องหลังไว้แล้วอะรอแค่แบตเตอรี่มันถูกอะเขาจะมาแบบเต็มตัวฉะนั้นเกมนี้บอกยากนะสำหรับตอนนี้นะสำหรับว่ารถยนต์ไฟฟ้าอาจจะช้าแต่สำหรับรถในอนาคตข้างหน้าก็ไม่แน่เพราะเกมนี้ยังอีกยาวไกลนะก็ต้องมาดูกันว่าโตโยต้ากับเทสลาจะเป็นยังไงนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคิดเห็นยังไงนะสำหรับรถในอนาคตข้างหน้าก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยนะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด sub แล้วก็สับกระดิ่งให้ด้วยนะครับไว้ถ้าเจอเรื่องราวข่าวเจ๋งๆผมจะมาเล่าให้ฟังอีกนะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ